สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำ Google Drive ของเรานะครับเป็น Drive C เป็นเหมือน Drive C Drive D Drive E ปกติที่เราใช้กันเลยนะครับ ก็คือตัว Google Drive เนี่ยจะมาเป็นในรูปแบบของ Disk Drive ของเราในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ วิธีการนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google ครับผม แล้วพิมพ์คำว่า Drive File Stream ครับผม พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วครับเพื่อนๆกดไปที่ Deploy Google Drive for Desktop ครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับ โดยวิธีนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง Mac OS และก็ Windows เลยนะครับผม เพื่อนๆใช้ Windows ให้กดตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ ความจุประมาณ 250 เมกะไบต์นะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆในกด install นะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะให้เราเข้าสู่ระบบอีเมลที่เราต้องการนำ Google Drive มาในคอมของเรานะครับ ผมจะเข้าสู่ระบบ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้เรากดปิดไปได้เลยนะครับ Google Drive ของเราก็จะมาโผล่แล้วนะครับ อันนี้คือ Google Drive ของผมนะครับ เหลือที่ว่าง7กิกจาก 15กิกนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของ Google Drive ตัวนี้นะครับ เราสามารถสร้างโฟลเดอร์แล้วก็เอาไฟล์ในเครื่องของเรานะครับ เข้า Google Drive ของเราได้เลยที่ตรงนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเข้าหน้าอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ดูนะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ว่าดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาข้อมูลเข้ามานะครับ ผมจะลองเอาตัวติดตั้ง OBS กับ Line มานะครับหมดผม Copy มา ผมวางในดาวน์โหลดนะครับปึ๊บอันนี้ก็จะดาวน์โหลดนะครับ โดยการใช้ Google Drive ตัวนี้นะครับ มันจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเรานะครับผม หลังจากที่เราวางไฟล์ลงใน Google Drive เสร็จเรียบร้อยนะครับผม มันจะอยู่มุมขวาล่างของเรานะครับ นี่นะครับ Google Drive เราสามารถกดคลิกดูและนี่คือไฟล์ที่เรากำลังอัปโหลดลง Google Drive ของเรานะครับ ถ้าอัปโหลดเสร็จแล้วไฟล์เหล่านี้จะขึ้นไปยัง Google Drive ใน Gmail ของเรานะครับ เปรียบเสมือนเรามีฮาร์ดดิสก์เพิ่มใหม่ตัวหนึ่งเป็นพื้นที่ใน Google Drive นะครับ แต่ว่าการทำงานแบบนี้มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะสามารถเข้าถึงการทำงานแบบนี้ได้ อันนี้ตัวติดตั้ง OBS ของผมอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูใน Google Drive นะครับ นี่คือหน้า Google Drive ของผมนะครับ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่ผมสร้างไว้นะครับ ลองเข้ามาดู นี่ครับ ตัวติดตั้ง Line และ OBS ของผมเข้ามาบน Drive แล้วนะครับผม หรือเราจะอัปโหลดไฟล์ลงผ่าน Google Drive แล้วไปโผล่ในดิสก์ของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดรูปดูนะครับ ผมอัพรูปนี้แล้วนะครับ ปึ๊บ พอผมอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราลองผมจะดูในคอมนะครับว่า รูปตัวนี้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับรูป นี่นะครับ โผล่มาจาก Google Drive ได้เลยนะครับหรือเราจะปิดการซิงค์ของ Google Drive ตัวนี้ก็ได้นะครับคลิกขวาครับไปที่ฟันเฟืองครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับ Pause Sync นี่นะครับ ปึ๊บแค่นี้มันก็จะไม่ซิงค์แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้แบบไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเราสามารถคลิกขวา แล้วก็มาที่ Office Access นะครับ Available Offline นะครับ แค่นี้รูปตัวนี้ก็สามารถเปิดได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตแล้วครับ เราสามารถ Copy Link ได้ด้วยนะครับแล้วผมลอง Copy Link จากรูปภาพตัวนี้นะครับ Copy Link นะครับ ปึ๊บแล้วผมมาวางในลองวางใน Google ดูนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับมันก็จะเป็นลิงก์ของไฟล์ที่เราก๊อปใน Google Drive เลยนะครับ ครับผมถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์แลกเปลี่ยน ID กันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ